หัวข้อสุดท้ายของบทที่สามนะครับ สามจุดหนึ่งสอง นะ เป็นเรื่องนวัตกรรมนะครับ innovation นะครับ นักวิจัยเคมีนะครับ ก็จะแนะนำว่า มันไม่มี สูตร น้ำยาใหม่ๆ สูตรโมเลกุลใหม่ๆ ที่จะมา ทำเรียกว่า มาทำให้เงื่อนไขการทำความเย็น มันน่าพึงพอใจนะครับ ไม่มีไม่มีสารทำความเย็นที่เป็นอุดมคติที่ทำให้ทุกคนพอใจนะครับ เราก็สามารถคาดหมายได้ว่า เราก็จะเจอเนี่ยแหละครับ การใช้งานแบบรูปแบบใหม่ๆนะเป็น innovative เนี่ยนะครับ เอ่อการก็คือ ก็น้ำยายังคงเป็นน้ำยาเดิมๆนี่แหละก็เป็นพวก เอช เอฟ โอ นะครับ ที่เป็นของของเอาไปผสมกับสารนู่นสารนี้นะครับ ก็คงจะเป็นการ ใช้ สารกลุ่มที่มีอยู่เดิมนี่แหละไปผสมนู่นนี่นั่นนะครับ คงจะเป็นนวัตกรรมในเชิงนั้นมากกว่า ไม่ใช่เป็นนวัตกรรมในเชิงแบบ ผสมสารเคมีตัวใหม่ๆขึ้นมาเนาะแต่เป็นการเอาสารตัวเก่าๆนี่แหละมาจัดส่วนผสมใหม่นะครับ เพื่อที่จะ มุ่งเป้านะครับ ไปยังตลาด คนละ sector อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตลาด สายไหนสายไหนต้องการทำความเย็นในลักษณะไหนเนี่ยก็เอาของที่มีอยู่นี่แหละนะครับ มาผสมกัน ในสูตรที่เหมาะสมนะครับ ก็จะได้ทำงานใน เอ่อ ก็จะได้ทำงานโดยอันที่ต้องดูจริงๆก็จะเป็นเรื่องนี้แหละ เรื่องแบบ limited flammability ก็คือ ก็ผสมกันก็เป้าหมายก็อ่ะใช้งานเฉพาะทางใช่ไหมเฉพาะ sector แล้วก็ ให้การลามไฟของมันนะให้การติดไฟของมันเนี่ยไม่มากเกินไปนะครับ เนาะคือมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า เทรนด์มันมาทางสารธรรมชาติใช่ไหมซึ่งสารธรรมชาติ สารทำความเย็นธรรมชาติส่วนใหญ่คือติดไฟอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลี่ยงเรื่องติดไฟไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะต้องหาสูตรผสมนะครับ ที่มันทำให้ติดไฟ น้อยหน่อยนะครับ ก็อย่างเช่น กลุ่มนี้กลุ่ม เอ สอง แอล นะครับ low flammability นะครับ นะ ซึ่งก็ ก็คิดว่าก็จะต้องทำอย่างนี้กันในวงกว้างขึ้นนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การพยายามลดต้นทุนนะครับ ก็ ก็ก็กำลังดูกันอยู่นะครับ นะการลดต้นทุนในกระบวนการผลิตเนี่ยนะครับ ก็ยังก็ยังทำกันอยู่นะครับ การ พัฒนาการของการใช้แอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับ โดยการเน้นไปที่ การปรับปรุงประสิทธิภาพในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ย อันนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ อย่างที่เคยเล่าเนาะ แอมโมเนียนี่อยู่ชั่วนิรันดร์อยู่แล้วสำหรับการทำเป็นสารทำความเย็น ก็มีแต่ทำไงให้ระบบมันปลอดภัยขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะกลับมานะครับ รุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขาเป็น เจ้าวงการทำความเย็นก็คาดหมายว่ายังไงสักคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาแน่นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยสุดแล้วนะครับ เราต่อย่อหน้านี้เลยนะเล็กนิดเดียวนะครับให้จบ อากาศนี่ก็สามารถเอามาใช้เป็นสารทำความเย็นได้นะตามที่เราพูดอยู่ในบทเรื่อง refrigeration cycle นะครับ น้ำนะครับ อาร์ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับเนี่ยหนึ่งแปดนี่คือ โมเลกุลโมลโมเลกุลของน้ำใช่ไหม เอช สอง ก็คือ ตัวละหนึ่ง โอ นี่คือสิบหกบวกกันก็เป็นสิบแปดนะกลุ่มธรรมชาตินี่เป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งแปดก็คือน้ำเนาะ น้ำเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ ในฐานะที่จะเอามาใช้เป็น ใช้เป็นสารทำความเย็นนะครับเขาบอกว่าให้ไปดูงานของนายคนนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า อันนี้อ่านไม่ออก มีตัวจุดๆอุ้มเล้าอะไรข้างบนนี้ด้วยมันอ่านไม่ออกอ่านซุปอ่าน อะไรอย่างเงี้ยอ่านไม่ออกนะครับ ก็อ่ะก็เนี่ยอากาศน้ำเป็นสารทำความเย็นได้ด้วยนะครับ ก็จบกันตรงนี้นะครับบทที่สามเรื่องสารทำความเย็นนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าก็ จะว่ากันด้วยเรื่องบทที่สี่แล้วเขาก็จะเริ่มเข้า อุปกรณ์หลักสี่ตัวเนาะก็เริ่มที่คอมเพรสเซอร์นะครับ